ที่อัดคลิปละมา เพื่อนเรืออะไรเหี้ยเดี๋ยวเปิดประตูไว้รอเลย สัจจะไม่ได้มีในมือโจร
วิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้ว
ใช่เราหรือเปล่านะ
ใช่ครับ อันนี้
โอเค
อ่าบัตรฟาร์มใช่ไหมครับ
พี่เป็นคนซื้อเองนะ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าเอ้าพี่ชาย
เออเมื่อกี้เออสวัสดีค่ะ
ใช่คนที่ขายของเมื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
วานนี่
เมื่อกี้พี่เพิ่งไปหาราคามาตอนแรกพี่มันมีคนขายเจ็ดเดย์พี่
ครับ
อ่าสองแสนห้าพี่ก็เลยเอาไปคำนวณดูมันตกวันละสามหมื่นห้าใช่ไหม
คุย ครับ
ใช่อันนี้ พอเรามีสามวันใช่ไหมพี่เลยเอาไปหารดู เจ็ดหมื่นเอ้ยสามหมื่นห้า คูณสาม
เฮีย
ขายเจ็ดหมื่นพอ
ตกแสนห้าพอดี
เออแสนห้าเลยเหรอแสนแสนนึงก็ได้ครับตามที่นี่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
ใช่ เอาแสนเดียวเนาะ โอเคครับ
เอาพี่ชายทำทำ
เอาพี่
ขอ
ขายอะไรพี่
ขาย
เลขบัญชีด้วยครับ
วันนี้
อะไรนะครับ
วันนี้พี่มาขายอะไรอีกเนี่ย
วันนี้มาขาย
ขาย อ่าบัตรฟาร์มเร็วอะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เอ่อขอเลขบัญชีด้วยค่ะ
สักครู่นะครับ
สามหกหก เป็นเดียผม
มุมซ้ายล่างน่ะ เป็นเลขไอดี
สามหกหกพี่สามหกหก
นี่ครับอะ
อ่ะ พี่พี่ขับนะพี่ขับนะ
อะไร เดี๋ยว เอาแบบ ไม่ผมดับใช่ไหมเมื่อกี้ สามสามหกหกครับสามหก
สามหกใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
สกอตหรือเปล่า
พี่พี่เดี๋ยวพี่
ใช่เราไหมสกอต
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่สกอต
โอเคครับ
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
โอนแล้วครับ
ขึ้นยังเขายังเขายัง
ขึ้นแล้วเขาแล้วเขาแล้ว เขาเลยพี่อะไร
อ่าไอดีอะไรครับ
เออมันกดกิฟต์ให้เลยได้ได้เลยนะใช่ครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้ ตั้งตอน
<laughs> ไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เชื่อผมไปเลย
สามสิ
มันจับโทรศัพท์อยู่
เอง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 ไปเปิดประตูกันดิ
สามสองหนึ่ง
ไม่ไม่อ่าประตูของพี่อะ ประตูที่เออเลย
อะไรพี่เอาเลยไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมทอนให้สิบบาทก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
คุณเหลืออะไรเยอะ
เอามาว่าอะไรพี่
ก็บอกโอเคขอบคุณครับ
แอดมินป่ะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณเหลืออะไรเยอะ